ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้เรือสมุทรซีสองสอง เรือบรรทุกสินค้าน้ำมันขนาดใหญ่ ขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว
เจ้าหน้าที่แจ้งว่า เรือลำดังกล่าวเข้ามาซ่อมบำรุงที่อู่บริษัทรวมมิตรด็อคยาร์ด จำกัด ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา บนเรือไม่มีสินค้าแล้ว เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา เพลิงสงบแล้ว เบื้องต้นพบร่างผู้เสียชีวิต สอง ราย และมีผู้บาดเจ็บกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สี่ ราย และบาดเจ็บเล็กน้อยอีกจำนวนหนึ่ง ขณะที่ยังมีผู้สูญหายและไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน โดยส่วนใหญ่เป็นคนงานของอู่ซ่อมเรือบริษัทรวมมิตรด็อคยาร์ด จำกัด ซึ่งมีทั้งชาวเมียนมาและชาวมอญ
จะให้ความมั่นใจนิดนึงว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วระดับหนึ่ง นะครับ ก็ <coughs> ในส่วนของการระเบิดเพิ่มคงจะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้เรือโฟมรถโฟมกำลังเข้ามานะครับ จากบริษัท พี เอส พี แล้วก็จากหน่วยต่างๆ จากปภ หน่วยต่างๆที่ประสานเข้ามานะครับ
รองอธิบดีกรมเจ้าท่ายืนยันว่า เรือลำที่ระเบิดเป็นเรือเปล่าไม่มีน้ำมันดิบที่บรรทุกอยู่ โดยอยู่ระหว่างจอดซ่อมบำรุง ส่วนที่เกิดเหตุระเบิดรุนแรง เบื้องต้นเป็นเพราะแรงอัดทำให้เกิดปะทุและระเบิดขึ้น แต่ต้องรอตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดหลังเพลิงสงบ